5้าสามชาลัคนาราศีตุลน,นะครับกับดวงชะตาในเดือนตุลาคมตุลาฮาโลวีนนะดาวอาทิตย์กลางกลางเดือนเข้าองค์เกณฑ์นาราเกณฑ์อาทิตย์มาจากเดือนสุพะเข้าองค์เกณฑ์นาราเกณฑ์เป็นเดือนแห่งความสำเร็จ แม้อาทิตย์เป็นนิดก็อย่าได้แคร์นะครับยังถือว่าเป็นองค์เกณฑ์นาราเกณฑ์อยู่มีความสำเร็จมีชื่อเสียงเป็นที่ปรากฏดาวศุกร์ที่ทับลัคนาอยู่นั้นร่วมกับดาวอาทิตย์เนี่ยก็ถือว่าส่งผลดีมากชะตาชีวิตจะมีความเจริญก้าวหน้าในทุกเวทุกทางแต่นะครับชาวลัคนาราศีตุลน,นะครับต้องระวังสุขภาพร่างกายอยู่บ้าง ช่วงก่อนกเกือบกลางกลางเดือนนะ1-5 6-10ถึงหถึงมีความสบายใจในทุกๆช่องทางมีความรู้สึกปลอดโปร่งการเงินก็เข้าดีมีความแฮปปี้ในเรื่องของการเงินการทองแล้วก็มาถึง11จนถึง20ช่วงนั้นทำอะไรต้องระมัดระวงังรอบคอบ สุขภาพร่างกายนะครับมีโอกาสจะเจ็บป่วยไม่สบายเจ็บป่วยกินยาได้แล้วก็21จนถึง30ดีแม่งตลอดไปถึงสิ้นเดือนเลยนะครับดีทั้งเรื่องของการเงินความรักก็ปลอดโปร่งขึ้นคนโสดก็น่าจะมีคนเข้ามาถูกอกถูกใจกันและสัมพันธ์กันอย่างรวดเร็ว ชาวลัคนาราศีตุลน,นะครับต้องบอกว่าดาวที่ไปอยู่ในเรือนการเงินสามตวัวไม่ว่าจะเป็นเกศเป็นศุกร์แล้วก็เป็นพุธพุธกับศุกร์ได้คู่ธาตุน้ําทําให้การเงินการทองของชาวลัคนาราศีตุลอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่รายจ่ายก็เยอะครับเพราะดาวเจ้าเรือนการเงินที่แท้ทรูนะครับดาวเจ้าเรือนในเลยคือดาวองคารได้ตําแหน่งเป็นนิด สงสัยจะมีรายจ่ายที่เกี่ยวกับคนอื่นๆเบี้ยบ่ายรายทางเข้ามาตลอดถ้าคุณจัดสรรปันส่วนไม่ดีไม่มีวินัยในเรื่องการเงินก็ทำให้นะครับจุกจิกใจได้ไม่น้อยทีเดียวชาวลัคนาราศีตุลคุณมีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนถือเป็นเจ้าบ้านไปอยู่กับดาวพุธคู่ธาตุน้ำ ดาวสุกับดาวพุธไปอยู่ในเดือนการเงินพูดจาเป็นเงินเป็นทองเจรจาอะไรก็สบใจคนรอบข้างสบใจลูกค้านะคะทำให้มีโอกาสจะมีอินคารมีรายรับดีๆรายรับพิเศษเข้ามาแถมไว้นิดนึงในเรื่องความรักนะบอกก่อนว่าดาวความรักเดินได้ตำแหน่งอ่อนแรงช่วงเดือนนี้ระวังจะไปรักเอาหัวชาวบ้านเมียาชาวบ้านเข้าให้นะจ๊ะเออจะโดยตั้งใจไม่ตั้งใจก็ไม่รู้ละ่ะ แต่มีโอกาสที่ชะตาชีวิตบรรทักพาไปแบบนั้นหรือแฟนคนอื่นมันมาชอบเราอืมนะดูให้ดีก็แล้วกันนะบอกไว้เท่านี้แหละส่วนนะครับชาวลัคนาราศีตุลน,นะครับใครที่รองเงินอยู่ไม่ว่าจะเป็นจากลูกหนี้หรือจากการปันผลอะไรสักอย่างหนึง่งมีโอกาสจะได้รับในเดือนตุลาคมเดือนนี้นะครับ ก็ช่วงที่ไม่ดีบอกไปแล้วนะ11-20ช่วงนั้นก็อย่าไปตัดสินใจอะไรสําคัญสําคัญเพราะมีโอกาสจะผิดพลาดได้ง่ายนอกจากนั้นแล้วถือว่าสมหวังในทุกๆก,กรณีจบข่าวนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับติดตามดูดวงดีไว้ทีวีไว้ทุเดย์ในทุกๆช่องทางแล้วก็ของสินแสมิงในทุกๆช่องทางนะครับเพื่อเป็นไกด์ไลน์ เป็นพิมพ์เขียวเป็นแผนที่ชีวิตนะไปก่อนสวัสดีครับขรับครับสำนักมังกรทองสินแสหมิงของแบ้งเมืองไทยให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งห่วงจุย้ยโงเเฮงแอสโทรจี การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล